สวัสดีครับตอนเย็นครับวันนี้มีทอดปลาครับทอดปลานิล ทอดอย่างละครึ่ง อันหนึ่งไว้กินตอนเช้าอันหนึ่งไว้กินตอนเย็น ทอดปลานิล หอมๆ
มื้อนี้ได้15,000
ปลานิลเราทำเสร็จไปแล้วล้างให้สะอาด หมักด้วย ซอสเกลือน้ำปลาพริก ไทย หลากหลายอย่าง มาทอด นี่คืออีกส่วนหนึ่งครับที่เราทอดไปแล้ว มีกระดาษซับมันเลยนะครับ มัน
ตัวห้างเจ้าลงมาเบิ่งมาคุณสุดท้ายตาย
ดูสวยงาม น่ากินน่ากินครับ
มีสองคู่ทำไมต้องคู่เทิงกับคู่ล่างตายแล้ว
และมีอีกอย่างหนึ่งนั่นคือ น้ำราดครับ น้ำราดก็ใส่มะขามใส่พริกกระเทียม ใส่ไปแล้ว ต้องทอดอีกนานครับ บรรยากาศยามเย็นครับ บรรยากาศยามเย็นสบายๆทำกับข้าว ทอดปลาต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆถ้าใจร้อนมันจะไหม้
ย้ำไว้เด้
มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับสองครึ่ง แล้วมีอีกหม้อหนึ่งครับนั่นคือ มันคืออุปลาครับ วันนี้ทำสองอย่าง อุปลา ตอนใหญ่ๆ ที่สองคาบ ตอนเช้าและตอนเย็นตอนเย็นและตอนเช้ากินปลา กินปลาจะได้ฉลาด
น้ำลงกระทะอีก
ตรงเลย